ดีทุกคนนะครับผมวันนี้เราจะมาทำคลิปเล่นๆกันนะเพราะว่าพรุ่งนี้ผมไม่ได้ทำคลิปก็จะเอาลงนะครับผมก็ผมจะเป็น แบบพี่เนมนะผมจะจ่ายแม็กนะครับ ผมจะจ่ายแม็กตลอดเวลานะครับจน มีคนปั่นจักรยานด้วยครับ นี่ถ้าทุกคนเห็นนะครับ ก็เราจะมา ทำคลิปกัน ก็พรุ่งนี้ผมก็จะเอาลงครับเพราะว่าวันนี้ผมจะตัดต่อแล้วผมก็ จะเอาลงวันพรุ่งนี้ นั่นเองครับ
คือเล่นเซียนแล้วนะ
ถ่ายไม่โดนโทษโทษโทษเอาใหม่เอาใหม่ แทบความครับทุกคน
โอ๊ยอย่างชอบเลยการเข้าเนินเนี่ย
ดูครับ
ทุกคนนกแวน มาดูนกกัน
ไหนนก
เป็นแต่เลย น่าสงสารอ่ะ
เห็นไหมครับทุกคน
แบนแต่เลยเดี๋ยวเราจะไปขึ้นเนินกันนะคะทุกคนไปกันเลย คนเราจะมาขี่รถกันนะคะแต่เราจะไม่ได้ขึ้นเนินนะเดี๋ยวต้องรอจุด stop ตรงนั้นไว้ก่อนนะแต่ เราจะยังไม่ stop
พี่พร้อมวิ่งเหมือนกัน
ดูไปเรื่อยๆเลยนะ โอ้ รถไฟ stop ก่อน จะมา ขึ้นเนินกันนะให้แบบเล็งไปเลย ได้ไหม
ได้ อ้าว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  วิ่งไปไหนอะ
นี่นะคะเห็นกันใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะเอาน้องขึ้นกันนะคะทุกคนแล้วเราจะลองขี่ดูนะคะว่าจะไปได้หรือเปล่าแล้วตัวเล็กเกือบเท่าน้องแหละ stop ก่อน ตอนนี้เราก็ได้เอาน้องขึ้นมาแล้วนะก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เราค่อยๆไปก่อนดีกว่า เราไปเติมลมยางมาแล้วนะทุกคน นั่งสบายไหม สบาย นี่นะเราก็จะค่อยๆไปนะคะทุกคน แล้วในกล้องชอบวิ่งตาม เลี้ยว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  แล้วเราก็ไป
มือกล้องมืออาชีพ
ถือกล้องก็ดีเกิน
แบบ
เดี๋ยวเราเอาน้องไปลงก่อนนะคะแล้วก็จะจบคลิปนะ เดี๋ยวเราก็มาขี่กันต่อเนาะ โอเคปะ อันนี้พี่ถ่ายคลิปเฉยๆ เพิ่งมาเล่ากล่อง
โอเคนะครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้
ใช่ค่ะ จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครที่สนุกก็กดไลค์ด้วยนะคะ
กดแชร์ด้วยนะครับผม
เพื่อให้ทำคลิปต่อไปนะ ช่องนี้อาจจะไม่ดังมากนะคะ แต่ก็อยากให้ช่องนี้ดังค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย